สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้มาดูวิธีการล้างเครื่องหรือรีเซ็ตค่าโรงงานในมือถือ Samsung ในคลิปตัวอย่างเป็นรุ่น Samsung Galaxy A03 สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการล้างข้อมูลในเครื่องทั้งหมด เพื่อส่งต่อเครื่องให้คนอื่น หรือขายต่อ สามารถทำได้ง่ายๆตามนี้นะครับ ก่อนที่จะทำการล้างเครื่องเราควรสำรองข้อมูลสำคัญเก็บไว้ และควรเหลือพลังงานแบตเตอรี่อย่างน้อย 40% ขึ้นไป ขั้นตอนการทำให้ไปที่เมนูการตั้งค่า เลื่อนลงมาล่างสุดเลือกเมนูเกี่ยวกับโทรศัพท์ เลือกเมนูรีเซ็ต ในหน้านี้ให้เพื่อนๆเลือกการตั้งค่าโรงงาน กดรีเซ็ต กดลบทั้งหมด แล้วรอจนกว่าขั้นตอนการรีเซ็ตค่าโรงงานเสร็จสิ้น ขั้นตอนนี้อาจใช้เวลาประมาณ 4-5 นาที เมื่อขั้นตอนการรีเซ็ตค่าโรงงานหรือการล้างเครื่องเสร็จสิ้น จะเข้าสู่ขั้นตอนการตั้งค่าพื้นฐาน ให้แตะเริ่ม เลือกยอมรับทั้งหมด แตะยินยอม หน้าการเชื่อมต่อ Wi-Fi เราจะเชื่อมต่อหรือกดข้ามไปก็ได้นะครับ ต่อไปรับแอปที่แนะนำจาก Samsung ถ้าไม่รับก็ให้ติ๊กถูกออกไป แตะถัดไป ในหน้าให้กรอกบัญชี Samsung Account ให้แตะข้ามไปก่อน ค่อยใส่ภายหลัง เลือกการแสดงผลหน้าจอ แตะถัดไป แตะเสร็จจะเข้ามาสู่หน้าจอหลักที่พร้อมใช้งาน สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ